การปฏิบัติงานตามระบบ ที แอนด์ วี System ของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกระบี่ ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ ได้ดำเนินการโดยใช้เวทีประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอประจำเดือน เพื่อถ่ายทอดนโยบายที่รับมาสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ พร้อมทั้งวางแผนการปฏิบัติงานประจำเดือน และทุกวันจันทร์ได้ประชุมประจำสัปดาห์เพื่อวางแผน แก้ไขปัญหา และอุปสรรคที่เกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติงาน สอง การเยี่ยมเยียน ได้ออกเยี่ยมเยียนเกษตรกรเพื่อพบปะ และถ่ายทอดความรู้ทั้งรายบุคคล รายกลุ่ม ทั้งเกษตรกรทั่วไป และเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเกษตรดังนี้ โครงการส่งเสริมการเกษตรทางเลือก แก่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและยางพารา สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกระบี่ ได้ดำเนินการตามกิจกรรมดังต่อไปนี้ ติดตามการดำเนินงานปรับพื้นที่แปลงของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ร่วมกับคณะกรรมการจากสำนักงานเกษตรจังหวัด ตรวจรับและประเมินการปรับปรุงแปลงเกษตร ปรับพื้นที่ก่อนเริ่มทำการเพาะปลูก อบรมด้านวิชาการในการทำเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงครั้งที่สอง โดยมีเกษตรกรที่เข้าร่วมจำนวน หกสิบสาม ราย
จะให้แบบนั้น ใจสติกเกอร์
โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ จัดเวทีวิเคราะห์จัดทำแผนรายแปลงและจัดทำแผนธุรกิจ ปรับปรุงข้อมูลและติดตามผลแปลงใหญ่ แปลงใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เก้า แปลง นอกจากนี้ยังมีการจัดประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่ายสปก.และแปลงใหญ่ครั้งที่หนึ่ง สาม การสนับสนุน เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ โดยรับการอบรมแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชัน ให้คำแนะนำในการใช้ปุ๋ยและ Database แอปพลิเคชันรู้ดินรู้ปุ๋ย สี่ การนิเทศงาน ทั้งนี้ในส่วนของการนิเทศงาน สำนักงานเกษตรอำเภอ เป็นหน่วยที่รับการนิเทศจากหน่วยงานระดับเหนือขึ้นไป ห้า การจัดการข้อมูล ได้ดำเนินการในเรื่องของการรับขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน รวมทั้งได้ดำเนินการและจัดเก็บ รายงานข้อมูลตามระบบ ไม่ว่าจะเป็นรายงานภาวะการผลิตพืช การเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง รายงานสถานการณ์ศัตรูพืช นอกจากนี้ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้การปฏิบัติงานตามระบบ ที แอนด์ วี System ในเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บางกิจกรรมไม่สามารถดำเนินการได้